Hello everybody สำบายดีพี่น้อง Hello 大家好 มาด้วยจ้ามากินข้าวจ้ามากินข้าวกับยายมา กินข้าวกับยายมา เดล่าตรงพอพอยใส่เสกฟานนะ มากินข้าวด้วยจ้าวันนี้มีแกง แกงแกงไก่หน่อไม้ดอง มีข้าวเหนียววันนี้กินข้าวเหนียวจ้ะ มาเด้อกินข้าวจ้า Today I have uh, I gonna eat sour bamboo chicken soup with the stick rice. 係咪想知啊？今日食乜嘢啊？今日食誒食寮國菜啊！今日食嗰啲酸筍雞湯，酸筍雞湯，同埋呢個糯米飯。食寮國菜啊！今日啊，你拉一齊食啊！大家มากินด้วยกันด้วยจ้ามา มากินเลยมากินเลยอืมอร่อยวันนี้กินข้าวเหนียววันนี้ที่จริงแล้วฉันทำไอ้หมูปิ้งไว้แล้ว我燒咗嗰啲誒豬肉串，我仲未食嘅，我諗住晏啲食嘅。ก็มีหมูปิ้งกะว่าทำหมูปิ้งอะนะ แต่ว่ากินไม่หมดก็กะว่าจะกินแกงซะก่อน กะว่าจะกินแกงซะก่อนเอาไว้ตอนสักเย็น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 ๆจะกินไอเนี่ย จะกินส้มตำหมูปิ้งข้าวเหนียว วันนี้กินแกงก่อนจ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆกันจ้า แกงอร่อยอร่อย Very yummy spicy. 好好食。แกงเองอร่อยเอง 食嗰啲糯米飯咧，個人特別懶啊！食咗咧就眼瞓嘅。啲寮國人咧唔怕嘅，寮國人咧點解會佢佢會知道咧？誒食糯米飯特別懶，所以寮國人啊特別勤力嘅，特別勤勤力嘅做嘢嘅，做唔停嘅好勤力嘅啲寮國人。แซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บแซ่บตาก็ไม่ดี สายตาก็ไม่ดี ตาฟาง ตาสะท้อนแสง 隻眼就唔係咁好嘅隻眼，遠視同埋啊咩啊，對個光唔得嘅。แกงใส่ไก่มันจังแซ่บไม่งั้นก็แกงใส่ปลา แกงหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้เส้นน่ะ ที่เป็นเส้นๆนั่นน่ะ เอามาแกงใส่ปลาซิวเข้า โอ้ยอร่อย แกงใส่ปลาซิว ที่บ้านค่อยสมัยตอนค่อยเด็กๆก็ค่อยกินนะเนี่ย แกงแกงหน่อไม้ดอง หน่อไม้เส้น แกงใส่ปลาซิว โอ้แซ่บสิตาย อร่อย แกงใส่ปลาซิวก็แซ่บอร่อยจ้ะ มาเด้อแซ่บๆนำกัน Very yummy. Sour and spicy. Sour, spicy, salty. ข้าวเหนียวไม่ได้นึ่งหรอกข้าวเหนียวหุงเอา ลืมแช่ข้าวเหนียวเมื่อคืนนี้ <laughs> 琴晚唔記得浸糯米，所以咧今日就蒸唔到啦，蒸唔到糯米，咁啊煮啦，煮一樣嘅啫，煮更加腍啲啊，好食啲嘅。煮落少啲水，落少少水就得㗎啦。ฉันหุงเอาใส่น้ำนิดเดียว อร่อยด้วยล่ะแซ่บหน่อไม้ดองเปรี้ยวหน่อยๆกินกับต้มไก่ แต่ว่าแกงแล้วใส่น้ำมะขามไปหน่อยนึง หน่อไม้มันมันมีรสเปรี้ยวนิดๆเอง เวลาต้มก็ใส่น้ำมะขามเข้าไปด้วย วันนี้อากาศไม่ดี ฝนตกทั้งวันแล้ววันเนี้ย今日天氣麻麻地啊，又落雨啊，朝頭早，而家又落緊雨啊，諗住成日都落雨㗎啦，今日。มันก็จะตกทั้งวันนะ ตกตกหยุดหยุดอย่างเงี้ยนะถ้าฝนไม่ตกมันก็ร้อน วันนี้ฉันกินแค่นี้ก่อน กินทีละหน่อยละหน่อย อย่ากินทีเดียวเยอะ อย่ากินอิ่มจนเกินไปหมอเขาบอก 醫生話咧，唔好食太多，食覺得食得一半肚就夠噶啦。消化唔到咧，同埋嗰啲誒減下肥啊咁樣嘅，咁啊少食少食多餐啦。咁啊晏啲我再食啊啲飯我剩翻少少，仲有啲湯好多啊。咁啊留翻晏啲啊再食過啦，ก็จะเก็บไว้ เดี๋ยวอีกสักตอนบ่ายๆก็จะกินอีกรอบนึง ตอนนี้เที่ยงเที่ยงกว่าแล้วจ้ะ กะว่าสักสามสี่โมงเดี๋ยวจะกินอีกรอบนึง กินทีละหน่อยละหน่อย เพราะว่าฉันกินเยอะไม่ได้มันไม่ย่อย ท้องไส้ฉันไม่ค่อยจะดี ฉันกินทีละหน่อย เดี๋ยวนี้ไอ้เผ็ดเปรี้ยวฉันก็กินไม่ค่อยได้แล้ว อายุอายุเยอะขึ้น ร่างกายมันเปลี่ยนไป มันกินไม่ค่อยได้ มาจ้าสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสันต์วันเกิด สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีทำมาค้าขายก็ให้มีกำไรเยอะๆจ้า ชีวิตขอให้มีแต่ความสุขเด้อ เลยล่ะ 邊個今日今邊個今日生日就祝你生日快樂啦！身體健康啦，樣樣好嘅啊！做生意啊，賺賺多啲錢啦嚇，至緊要開開心心啊！大家好啦，再見啦，ไปแล้วจ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ไปแล้วบ๊ายบาย。